ที่มาและความสำคัญนะครับ เมื่อระบบนิเวศเสียความสมดุลอันเนื่องเกิดจากการถูกรบกวนหรือการถูกทำลาย จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตใหม่ เช่น การเพิ่มหรือการลดจำนวนของกลุ่มสิ่งมีชีวิต หรือการ ที่พืชและสัตว์นะครับอพยพนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงแทนที่นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกัน คือแบบแรกแบบปฐมภูมิ แบบปฐมภูมินั้นก็จะเป็นพื้นที่พื้นที่นั้นนะครับ ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิต เลยครับ โดยจะเริ่มจากการที่มอสและไลเคนนะครับ เข้ามาสลายหินให้กลายเป็นดิน และหลังจากนั้นพืชก็จะมาเข้าอยู่อาศัยครับ และต่อมาก็จะมีสัตว์เข้ามาอยู่อาศัยตามครับ แบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นแบบทุติยภูมิ ซึ่งแบบทุติยภูมิเนี่ยก็จะเป็นการที่พื้นที่พื้นที่นั้นนะครับ เคยมีสิ่งมีชีวิต อยู่ครับ แต่ถูกทำลายไปเนื่องจาก ภัยพิบัติตามธรรมชาติครับ และเนื่องด้วยจากที่มีดินและเมล็ดพืชหลงเหลืออยู่นะครับ มันก็จะทำให้ระบบนิเวศนะครับ ฟื้นฟูเร็วกว่า แบบปฐมภูมิครับ
สังคมสิ่งมีชีวิตขั้นสุดหมายถึงสภาพสิ่งมีชีวิตที่อยู่รวมกันค่อนข้างสมบูรณ์และยาวนาน หากมีการเปลี่ยนแปลงจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบทุติยภูมิ ปัจจัยที่ทำให้เกิด สิ่งมีชีวิตขั้นสุดการเปลี่ยนแปลงแทนที่มีสี่ขั้นตอนนะครับ ทางธรณี เช่น ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว ทางภูมิอากาศ เช่น น้ำท่วม พายุ ทำให้สิ่งมีชีวิตตายและเกิดใหม่ ทั้งโรคระบาด ทำให้สิ่งมีชีวิตตายกันหมด สี่นะครับ การกระทำของมนุษย์ เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การทำลายระบบนิเวศนะครับ ถือว่าเป็นการทำลายสมดุล